สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว 2 จี้ที่ทางเกมเขาแจกฟรีครับนั่นก็คือเป็นจี้ที่มีชื่อว่า บ้านผีสิงนักสืบเบนจามินครับ และก็ บ้านผีสิงรถบัสตามใจฉันครับเรามาดูกันว่า 2 จี้นี้กดรับจากไหนครับ ถ้าเป็น จี้บ้านผีสิงครับ กดเข้ามาตรงที่ภารกิจครับ แล้วเราก็จะเลื่อนไปที่จำกัดทั้งหมดครับ หา ตรงนี้ครับมันอยู่ที่ภารกิจที่3ครับ เราก็เล่นไปเรื่อยเนาะ เล่นไปเรื่อย login เล่นบ้านผีสิง2ครั้ง แล้วทำการ login อีกวันหนึ่งครับ เราก็จะได้บ้านผีสิงครับ รถบัสตามใจฉันเนาะ ประมาณนี้ก็แล้วกันครับ นี่คือวิธีการรับจี้ รถบัสตามใจฉันครับ เวอร์ชั่นของบ้านผีสิงเนาะโอเคครับ ส่วน อีกจี้หนึ่งครับ เป็นจี้ของเบนจามินครับเบนจามินบ้านผีสิงก็คือเราสะสมจากการ์ดพวกนี้ครับการ์ด S 1ใบและก็การ์ดพวกนี้ นะครับ มาแลกจี้จากตรงนี้เลยเนาะ สำหรับใครที่ login ทุกวันครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่อีเวนต์นี้จะมาครับ โอเคครับ ผมจะลองนำมาเล่นดูครับในด่านบ้านผีสิงครับ โอเคครับมาเล่นกับอนุบิสครับโอ้โห <laughs> เรามาดู เซตกันก่อนครับเซตกันก่อนเนาะก็คือมีหมวกไทเทเนียมมีโล่เขียว มีนักสืบเบนจามินครับ นักสืบเบนจามินครับความสามารถก็คือเมื่อตรวจจับในบ้านผีสิงครับโอกาส 100% เพิ่มระยะตรวจจับหน้าหลัง1ช่องครับ ก็จะเป็น5ช่องเนาะในการตรวจจับครับการเติบโตลดลงติดลบ 80% ครับก็คือเหลือ 20% หรือเปล่านะหลัง turn ที่2ครับแล้วก็เมื่อเริ่ม turn ของฉันครับโอกาส 30% เลือกย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการภายในแถวนะครับ อันนี้ก็ มี warp ไปในแถว 30% นะครับก็ยังดีครับ ก็ยังมีประโยชน์นิดนึงสำหรับจี้นี้เนาะ แล้วก็ รถบัสตามใจฉันครับบ้านผีสิงนะครับความสามารถก็เหมือนกับรถบัสตามใจฉันเลยนะครับ ความสามารถก็คือครับ เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองครับโอกาส 50% ย้ายไปยังพื้นที่ 6 ช่องด้านหน้าครับและบังคับเรียกฝ่ายตรงข้ามภายในระยะ ที่เคลื่อนย้ายไปทันทีครับ ฝ่ายตรงข้ามก็จะไปด้วยครับและก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่ของเราครับมีโอกาส 50% ที่จะเพิ่มค่ามาทางคูณ4นะครับเป็นก้อนคูณ4นั่นเองเนาะตัวนี้ นะครับโอเคครับ เราก็จะมาเล่นกับอนุบิสครับมาดูกันสิครับว่ามันจะ work หรือเปล่าครับสำหรับเซตนี้มาดูกัน ผมคิดว่าไม่ค่อย work ว่ะไม่ค่อย work ตั้งแต่ผมใส่จี้นี้มาแล้วนะครับ เราจะไปเล่นในด่านผีสิงครับโอเคครับไป เลย มันจะเพิ่มถ้าเป็นนักสืบเบนจามินครับมันจะเพิ่มการตรวจจับเพิ่มหน้าหลัง1ช่องครับ แล้วหลัง turn ที่2ครับมันจะเหลือ 20% ครับในการเพิ่ม โอ้โหเจอกับนาโอมิครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
จังหวะนี้
ได้เล่นเป็นคนที่
เขาได้เปิดมาคนแรกนะครับ ถ้าหากว่าเป็น2 turn แรกครับเราก็จะมีโอกาส 100% เลยครับมีโอกาส 100% เลยเนาะสำหรับนักสืบเบนจามินครับ 100% ที่เราจะเพิ่มระยะหน้าหลัง1ช่องครับ รวมแล้วประมาณ 4-5 ช่องหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดนะ
4
โอเคเขาถอยได้4ครับเขาอยู่ที่การ์ดดวงนะ
เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค
ก็ มาตรงนี้ก็แล้วกัน
Double 4โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
แล้วมาอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ทำการเด้งครับ
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกไม่เป็นไรครับ โอเคครับ double 4ก็ยังดีครับ ยังดีอยู่ สวยออกไหม โอเคครับบ้านผีสิงออกครับรถบัสตามใจฉันครับ
ที่
step แรกเราก็ทำการดูดเข้ามาก่อน
ทีมมอบรางวัล
ดูดเข้ามาก่อนนะครับ มา พาเข้ามาด้วยครับ ไม่มาครับตอนนี้หมดแล้วครับ
ตาฉันแล้ว
โอ้โห auto ไปแล้วตอนนี้สวย
โปรดเลือกพื้นที่
ตรงไหนดี ตรงนี้ก็แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
มีออฟป้องกันด้วยครับ ตอนนี้เราสามารถเพิ่มระยะครับ เห็นไหม อยู่ตรงนี้ เห็นไหม มันจะเพิ่มระยะครับไกลมากครับตรวจจับไกลมาก แค่นี้ครับ จี้นี้มีแค่นี้แล้วก็ว้าไปในแถวครับตอนเริ่ม turn 30%
4
อ้าวโดนนี่ครับแบบนี้ ชึบ
เย้
โอ้โหมันมีเจ็ตนี่หว่า มันมีเจ็ตนะครับ เห็นไหมคูณ4ออกครับจาก บ้านผีสิงรถบัสตามใจฉันครับโอ้โหแม่งดับไฟผมอีก อยากดับก็ดับไปดิ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล2สวย
Double 2โปรดเลือก
เดี๋ยวผมจับมาตรงนี้ก็แล้วกันครับ มาตรงนี้ดูตังเขาด้วยครับ
โปรดเลือกพื้นที่
มาตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงเอ่ยครับคูณ4ออกด้วยครับ เมืองแพงโอ้โหล้มละลายไปดิ โอเคครับก็
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
อันนี้ พูด จาก พูดอันนี้พูดจากใจจริงผมเลยนะครับว่า จี้นักสืบเบนจามินแม่งโคตรไม่มีประโยชน์ครับ ไม่มีประโยชน์เลยนะครับบอกเลยนะ ทางที่ดีครับไม่ต้องใส่ดีกว่าครับเราสังเกตจากรอยเท้าฝ่ายตรงข้ามที่เดินดีกว่าครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋า
เราได้เปิดคนแรกนะครับตานี้ ทอย10ไปโอเคนะครับ
10
แล้วก็เด้งไหม
ตาฉันแล้ว
โอ้โหไม่ออกครับ12อีกทีนึงได้หรือเปล่า
Double 12ตาฉันแล้ว
ไม่ออก ผมมีออกก่อนไหมนี่ไม่น่าจะมีครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอทอยไปที่5ดีกว่าครับ ออก 3โอ้โห
3
แล้วก็ทำการเด้งครับ โอ้โหไม่ออกครับ คือบวกไป75แล้ว ทำไมมันเงียบจังวะ
12
แลนด์มาร์คผมไม่ออกเลย ตอนนี้สังเกตจากรอยเท้าเขาดีกว่าครับ โห
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาอยู่ตรงนี้แน่นอนครับนี่ตรงนี้ครับใกล้ๆกับเทศกาลวิญญาณครับ เราออกเลยแล้วก็เบิ้ลสองอีกทีนึงครับ เขาอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ไกลไม่ไกลครับ แล้วก็ทอย3มาที่แท่นนะครับ เดาว่าเขาจะไปไหนครับกำลังเลือกฟังก์ชันพิเศษแล้วก็เลือกพื้นที่ครับ น่าจะอยู่ตรงนี้ครับไม่อยู่ตรงนี้ก็ตรงนี้แหละ วาร์ปกลับเมืองครับ แล้วเลือกไปยังพื้นที่ครับ รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนครับแบบนี้ รู้เลยว่าอยู่ตรงไหน นักสืบเบนจามินครับ ทำงานด้วยตอนนี้ เพิ่มระยะ5ช่องนะครับ สวย เขาก็ตรวจจับผมเจอเหมือนกันครับ เราก็เจอเขา
ตาฉันแล้ว
โอเคครับออกแล้วครับ warp 30% นะครับ เดี๋ยวผมจะขอ warp ไปตรงนี้ครับเผื่อรถบัสตามใจฉันออก สวย
โปรดเลือกพื้นที่
แล้วมาตรงไหนตรงนี้ก็แล้วกันครับเผื่อเมืองแพงกว่าครับ
มอบรางวัล
ไม่มีป้องกันนะครับแบบนี้ก็โดน แต่ว่าแม่งมีกันตายว่ะ
เย้
โอ้โห
4
โอเคครับยังดีที่เรายังได้ดูดเขาอีกรอบนึง
เลือกพื้นที่
โอ้โหตรงนี้ก็แล้วกัน
เปิดพิธีมอบรางวัล
โอ้โหหมวกเกี้ยวครับ หมวกเกี้ยวในตำนานครับ
Double 2
โอ้โหเขาจะวับไปวับมาทำไมวะทำไมเขาไม่ก่อสร้างเมืองสักที เขามีดูดอ๋อเขามีดูดลืมไป เขาจะดูดผมให้ได้นะครับ ยังไงครับจะไปไหน ทอยโอเคไปแล้วครับ12ไปแล้ว
12
โอ้โหมีเตะมีดูดครับเซตนี้ก็ work อยู่นะก็ดีอยู่นะเซตนี้นะครับ ดูดมาแล้วก็ขังด้วยครับ
แลนด์มาร์ค
แล้วก็ warp กลับเมืองอีกโอ้โห คือมันจะฆ่าผมให้ได้ใช่ไหมนี่ ป้องกันโอเคนึกว่าจะทะลุ ถ้าหากว่ามันเดินผ่านผมแล้วเตะผมอีกครับก็คือมีสิทธิ์ที่จะโดนมันเล่นงานได้นะครับอ้าว
ตาฉันแล้ว
โอเคครับนี่คือประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของ รถบัสตามใจไม่ใช่รถบัสดิเป็นนักสืบเบนจามิน มาตรงนี้
โปรดเลือกพื้นที่
รถบัสไม่ออกครับ รถบัสไม่ออกไม่เป็นไร
เปิดแลนด์มาร์ค
ดูมาตรงนี้ ขอทอยไปที่12ดีกว่าครับ
Double 12
สวย รถบัสก็ยังไม่ออกครับ
เลือกพื้นที่
มาดูมาตรงนี้
เปิดพิธีมอบรางวัล
โอ้โหป้องกัน 60% มึงจะออกทุกตาเลยใช่ไหมนี่
แล้ว
10โอเค มาเดี๋ยวไปดูดมันอีกรอบนึงครับมาตรงนี้
โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล
มาตอนนี้ไม่ออกแล้วครับตอนนี้ รถบัสตามใจฉันครับคูณ4ออกเมื่อกี้ ขายเมืองแล้วยังไงจะล้มหรือจะกู้ครับ โอ้โหตัดสินใจไม่อยู่เลยครับอ่ะเห็นไหมเมืองมันก็แพงอยู่นะเมืองแพงครับ
คือสุดยอดนักลงทุน
มันทำให้เมืองแพงด้วยครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันครับสำหรับ การ รีวิวครับการรีวิว2จี้เครื่องรางนี้ครับก็คือ บ้านผีสิงนักสืบเบนจามินและก็บ้านผีสิงรถบัสตามใจฉันครับถามว่า2จี้นี้เอาไปเล่นในแผนที่อื่นได้ไหม บอกเลยนะครับว่าก็เล่นได้ครับก็เล่นได้นะครับแต่ถ้าให้ดีครับ จี้นักสืบ เบนจามินนี้ครับบ้านผีสิงนี้ควรเอาไปเล่นในแผนที่บ้านผีสิงมันจะมีประโยชน์มากกว่าครับเพราะว่าเราจะได้ใช้2ความสามารถเลยเนาะทั้งความสามารถในการตรวจจับและก็วาร์ปไปในแถวครับถ้าหากว่าเราเอาจี้นี้ไปเล่นในแผนที่อื่นครับเราก็จะได้ใช้เฉพาะ 30% วาร์ปไปในแถวครับเท่านั้นเองเนาะ และก็ส่วนรถบัสตามใจฉันครับอันนี้ สามารถนำไปเล่นในแผนที่ไหนก็ได้ครับ เพราะว่ามันไม่จำกัดด่านครับสำหรับบ้านผีสิงรถบัสตามใจฉันเนาะ ผมเห็นคนเอาไปเล่นเยอะอยู่นะครับ เอาไปเล่นเยอะมากสำหรับจี้นี้ และก็มันก็จะ ช่วยให้เราครับวาร์ป ไปยังพื้นที่พิเศษได้ง่ายวาร์ปกลับเมืองได้ง่ายด้วยครับสำหรับรถบัสตามใจฉันครับแล้วก็เพิ่มเมืองแพงให้กับเราด้วย ดีนะครับสำหรับรถบัสตามใจฉันถามว่า2จี้นี้จี้ไหนดีกว่ากันครับ บอกเลยนะว่า จี้นี้ครับจี้นี้ไร้ประโยชน์มากครับ บอกเลยว่าไร้ประโยชน์มากเบนจามินครับจี้นี้ดีที่สุดครับประมาณนี้เนาะ โอเคครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับคลิปรีวิวคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ